ค่ะนางไหมยิปซี channel นะคะ นางไหมไพ่ยิปซีนั่นเองนะคะ เมื่อคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมนะคะ เมื่อคืนนี้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมจ๊ะ เมื่อคืนนี้ เขาอยู่ห่างไกลเรานะ หมายถึงว่าเขาก็สบายๆอ่ะ ประมาณว่าทำใจได้แล้วส่วนหนึ่งนะ แต่เราก็ยังอยู่ในใจเขา และเขาก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารอยู่ ก็แสดงว่าคิดถึงแหละนะ แต่มันเป็นความคิดถึงแบบว่า เออกระวนกระวายใจ วุ่นวายใจแล้วไม่มั่นไม่มั่นใจนะคะ มันมีความที่แบบว่า อืม ก็อยากจะคิดถึง เอ่อใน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 ทางที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คิดไปอีกทีมันก็พัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยไปแบบนี้ เขาก็วุ่นวายใจอยู่คิดถึงเราอยู่นั่นแหละ โอ้สรุปแล้วคิดถึงนั่นแหละ พูดอ้อมค้อมนะแม่หมอเนาะคิดถึงค่ะคิดถึงนะ คิดถึงในความที่อยากติดต่อ แต่ว่าก็ไม่กล้าไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้อยากติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดถึงนะคะ